มันคือการจับฉลากเลย
เฮ้ยนี่สวยนะเนี่ย
จริงไม่ราคาอยู่เท่าโกโจตัวนู้นเลยนะเว้ยเพราะตัวนู้นมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เจ็ดร้อยเอาโกโจดูลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
เออมันก็ลดลดเหมือนกันมันลด
โอ้โห
โอ้นี่หมื่นสามพัน
เอ้ยคิดถึงไปไหนเนี่ยไอ้สัส
เห็นไปไหนวะ
ให้ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์
ใช่เหรอ
เออ เชียมาสไลเดอร์เอาเลยไปเซฟ
กูคิดอยู่เหมือนกัน
คือมันดีมากเลยนะสวย เซฟเซฟ เซฟมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยใช่ปะก็คืออันอันนี้อันนี้คืออันนี้คือไม่ราคาไม่ใช่พันสี่หรอ
ฮะ
ตัวนี้พันสี่ป่ะ
ก็กูบอกมึงว่าเจ็ดร้อยไอ้สัตว์ ก็คือตัวนี้ อันนี้อันนี้พันหกใช่ป่ะ พันหกจริงป่าวะ
ไม่กูเอาเลยนะถ้าเจ็ดร้อยอ่ะ
มึงเดินไปข่าวถามมึงเดินไปถามเขาก่อนก็ได้ว่าเจ็ดร้อยจริงไหมถ้าไม่ใช่ปะ
ได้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 
อันนี้พันหกใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้คือตดกดในตะกร้านี่คือจะเอาเหรอ
เอาที่กูกดให้มึงดู
พี่ครับอันนี้คือตัวตัวแล้วฮะเจ็ดร้อยใช่ไหมครับอันนี้หรือว่า
เอ่อ
ตาม
ลดไปครึ่งหนึ่งพันห้าเหลือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เร็วครึ่งนึงใช่ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบผมครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เฮ้ยโห
ไอ้เหี้ย
เอาเลยเหรอ
เน่
เท่าไหร่เท่าไหร่
อยากได้สิ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เฮ้ยนี่สภาพมันดูดีอยู่เลยนะเนี่ย
มือหนึ่ง
ไม่ประโยคเดิมเลยเหี้ยประโยค
เออ ไอ้เชื่อ
ประโยคเดิม
<laughs>
อันเนี้ยตอนที่แม่งสู้กับโทจิอะ
ใช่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 
เอออันนี้อันนี้ของจริงเลยอันนี้ของจริงเลย
ใช่สู้กับพระเอก
เออเออสวยด้วยอันเนี้ย
สู้กับพระเอกตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ชอบยอ ก็สู้กับพระเอกจะไม่มีเพื่อนเลย
อันนี้กล่องใหม่เลยอันนี้แบบใหม่เลยอะไรวะเคส
มันก็สวยนะว่า ตัวนี้แบบพันสามมัสเตอร์ไลท์ด้วย
เหี้ยมาเตอร์ไลท์ว่ะ
เชี่ยสวยมากเลยว่ะ
เนี่ยถ้ามึงไม่ซื้อมึงก็ไม่มีคอนเทนต์นะเว้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ อุ้ยไอ้
ไอเซฟแล้วมึงจะเอา
คิดมาสาม ชั่วโมงแล้วเพิ่งวันดี
เออไม่กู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 แบบเพิ่งเห็นว่ามันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่กูโอ้กูนั่งหาเลขให้มึงฟังตั้งนาน
ใช่ไง โหแล้วกูพูดตั้งนานเลย
เอองั้นกูไม่ซื้อไอ้ มันมันมันนี่เว้ยภาษากูจะเปิดให้ดู
อะไรวะหาเจอแล้ว
กูจะเปิดให้ดูว่ามันคือตัวอะไร
กูดูไม่ออกเลย
เอาหรอ
มันอัดมึงตอนพูดว่าไม่กันมึงไม่สวย
ชิบหายเฮียโดนฟ้องทำไงเนี่ย
ตั้งนานมันไม่กดอ่ะ
เดี๋ยวพัตตาไม่จัดอะไรเลยเหรอ
เออ
คุณพัดตั้ม
ไม่เอาอะ
ตาอยากได้บาคุกันอย่างเงี้ย
อยากได้แบบ
จะไปซื้อที่แคนาดาไอ้เหี้ยเก็บตังค์
เฮ้ยหรือว่าหรือว่ากูไม่เอาดีวะเนี่ย
โอ้โหต้าไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยไอ้
เฮ้ย
ไอ้ก็
บุ๊ก
ไอ้บุ๊กไม่เป็นไรไปวางเชลฟ์เลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเพราะว่ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปมาหยิบเว้ยเชื่อ
เดี๋ยวคนต่อไปก็หยิบแล้วมึงดูกล่องดิยังเยี่ยมเยี่ยมอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
เออ โอ้โห ดำเปลี่ยนผิวสีเลย
เอาดำจริงดำจริง
เปลี่ยนเปลี่ยนผิวสีเลยสัส
กูพูดจริง
เฮ้ยเออว่ะ
ไม่มีเซฟสักคน
มันเล่นได้ป่ะ
ตายาปะตายา อันนี้น่าจะต้องขอเขาหยิบหรือเปล่าเพราะราคามัน
ใช่ โหนี่ดาบพิเศษหรือมันจิ้มฟันก็ได้
ไม่มันชิ้นเล็กไง ที่ฝันเฮียเลยอะโอ้โหอย่างนี้น่ารักเลยอย่างนี้น่ารักเลย
โอ้ยน่ารักเลยน่ารักเลย
มันก็เป็นอย่างนี้แหละกูว่า
เอ๊ะ
แต่พวกงานจับฉลากมันสวยแล้ว
มันคือมันเรียกว่าอะไรวะอย่างเงี้ย
อิชิบัง
อิจิบังคุจิ
เช็คราคา Stranger Things เหรอ
ไอเทนอยากได้
นี่มันเป็นอย่างนี้เลย
ไม่มันต้องดูรูปที่มันแบบไม่ใช่แต่งอ่ะเออ
โมเดลเหรอ
ไม่แต่อันนี้มันน่าจะสวยนะเพราะมัน
เออมันน่าจะสวยนะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ากูขายอยู่
นี่นี่มาคือในนี้
สวยนะเว้ย มันหายากนะเว้ย มัน collab Stranger Things ครั้งเดียวเองนะเว้ย
เฮ้ยเฮีย
ดูด้วยมึง
ว่ามันสวยเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยบุ๊ก
โอ้ยเฮียโบรูโตะกูวาง
เออ
ดีนะเว้ยมันถูกกว่าตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ
อ๋อไม่ไม่อยู่นี่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้
ไอ้เฮียนั่นอ่ะ ออกมาอยู่นี่อ่ะ ถูกกว่าตั้งเจ็ดร้อยนะเว้ย
เปิดไปไม่มีของทำไม
เออกูก็เริ่มคิดแล้วอะ กู
ไม่เขาให้เช็คก่อนปะล่ะ
เฮ้ยมันหนัก
เอพันหกเนี่ยราคาพันหก
เนี่ยหนักนะเว้ย
เอ้ยเป็นหินหรือเปล่า
ไม่เขาใส่ดัมเบล
นี่ตัวธรรมดา
แล้วจะดูยังไงว่าอันไหนลาดไม่ลาดวะ
มันเขียนบอก เนี่ย A เนี่ย
อ๋อถ้าลาดมันจะเป็นตัว L เหรอ
มันจะเป็นมันจะเขียน last one
ตัวนี้เขียนว่าลาดวัน
last one เลยเว้ย
เฮ้ยนี่กูก็ชี้ให้มึงมาไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมงมึงไม่ดูเลย
เอ้ยแต่ก็สวยอยู่นะแบบ
แต่พันเดียวนะร้านร้านวันมันสองพันสามใช่ไหมอัน
พวกลายกล้ามอ่ะ
สองพัน
นี้พันเดียว
อืม
ดูนะเว้ยพันสามอ่ะมึงซื้อได้อีกตัวนึงอ่ะ ซื้อพวงกุญแจมึงได้อีกสิบตัวกูเดินดูดราก้อนบอลอยู่
ได้ได้เดี๋ยวกูคิดตัดสินใจกัน
ในดราก้อนบอลปะ
ใช่เหรอไม่น่าพระโขนง
เฮ้ย อิกกี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แรงบีนี่หว่า
แรงบี
โอ้โห
อะไรวะ
ที่เราจัดแรงกันเพีย
อ๋อจัดเอา
ฉันมักจะสูญเสียของที่สำคัญไปตอนที่เห็นค่ามันตลอดเลยอ่ะสคริปต์มาเลยนะเว้ย
มึงกลับไปดูไอ้ตัวนั้นต่อเดี๋ยว
กลับกลับไปดูกลับไปตัดสินใจนะ
เอาอยู่แล้วกูซื้ออยู่เลยสาคุยเหี้ยอยากได้
เอาป่ะเดี๋ยวกูช่วยออก
จริงหรือเปล่า
จริงเดี๋ยวกูช่วยออกสองร้อย
เนี่ย
เฮ้ยไอ้กูเอานะ
เออเออเดี๋ยวกูช่วยออกสองร้อย
ไอ้บุ๊กยูตานี่ก็สวย
มึงพูดจริงหรือเปล่า
เฮ้ยพูดจริงพูดจริงพูดจริง
ไม่มีใครฟังมึงเลย
มึงพูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาตังค์ให้สองร้อย
ไอ้บุ๊กมัวแต่คุยอยู่
ไอ้ยแต่ด่ามันอยู่ไหนวะ
ไอ้บุ๊ก มึงเอาสองร้อยยี่ออกไอ้เทนไปออกยูตาดีกว่าไอ้เหี้ย
เชี่ยอยากได้เกรดโทว่ะ
นี่ไงสอง
อัมพาต้า
ตัวมันดี นี่อันนี้เหลือตัวละร้อยห้าสิบ จาก
จริงหรือเปล่าไอ้หนุ่มพูดจริงหรือ
กูมีแต่กูมีแต่ตัวบี
มันก็ต้องมีหรือเปล่า
มันก็ต้องมีแล้วหรือเปล่าล่ะ
แต่ไม่มีตังค์
เฮ้ยแล้วระหว่างไอตัวนั้นกับไอตัวนู้นที่มึงบอกอยากได้อะมึงเลือกตัวไหน
กูเลือกตัวนี้ เพราะว่า
ไอ้เหี้ยมึงซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งนะเว้ย
เพราะว่าตัวเนี้ย
เออว่ะ
มันอะไรนะ
<laughs> ซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่ง
คือมึงซื้อครั้งเดียวแต่มึงได้สองตัว
ตกตัวละห้าร้อย
วันไหนวันไหนอยากเล่นแค่เอนี่ก็ดึงออกมา
แต่ที่มึงว่ารางวัลเอเมื่อกี้พันหนึ่งคุ้มได้ไหม
มึงว่าอันเนี้ยมีอะไรได้
เปิดมาจะมีของใช่ไหม
มี
นี่
มีนะ
อยู่แล้วไอ้เหี้ย มีอ่ะดัมเบลสองโลอ่ะ
โคตรหนักอ่ะ
เออเราจะไปจ่ายตังค์ก่อนไหมเอาถุง
ไปไหม
ได้นะ
ไปเด็
ขาดว่ะ แล้วใช่เมื่อกี้นะมันมีขาดนะของเก่า
ไม่เอาว่ะเหรอพาต้าเอาปะ
ซื้อให้กูปะล่ะ
ใช่
ด้านในอ่ะ เช็คได้ใช่ปะ เช็ค double กัน
สวยปะสวยปะ
เฮ้ยโอ้ย วัดเสียววัดเสียววัดเสียว
อุ้ยสวยนะ
วัดเสียววัดเสียว คิดว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าให้แม่กูเห็นคลิปนี้แล้วกัน
เอเหมือนกันอะแต่อันนี้ของกูพันหนึ่งอันนี้ซ้ำแล้ว กูเจ็บเลยอะ
อืม
ไม่อันนี้มันแบบงานแบบ มันหมายถึงว่าแบบ
พูดดี
<laughs>
ไม่อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือดีที่สุดแล้วของพีเคอะอย่างอื่นมันเป็นผ้าเช็ดหน้าเป็นแบบ
ๆเออ
แบบเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเครียด แม่กูด่าแน่เลยไอ้เรื่องถ่ายเหี้ยไหนไอ้สัตว์
ญี่ปุ่นเลยเฮีย
ขอดูความหล่อหน่อย ไอเซฟมึงว่าแม่กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี้ยไปเป็นไรปะวะ
เฮ้ยเรามาหยุดชั้นนี้ทำไม
ก็ลง
ตากูลอยป่ะบุ
อร่อยมาก
เราเราเมื่อกี้มึงเปิดเช็คตรงปกใช่ปะ
ตรงตรงตรงเปิดเปิดแต่ว่าไม่ได้ดึงออกมานะเพราะว่าแบบไม่อยากดึงออกมา
มัน มันหน้ามือหนึ่ง
เออแต่เขาแกะเทปแบบว่ามัน
ไอ้จะดึงออกมาหน่อยนะ
จริงเหรอ
เผื่อมันมีแค่ครึ่งตัว
ตาใจเย็น
นี่ระวังมือขาดนะเว้ยพัตต้า Final Destination
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
เฮีย
อ๋อมันเป็นฟังก์ชันเหรอคือปิดประตู
อ๋อมีเสียงมีซาวด้วยมีซาวด้วย
ไม่ดาร์คเวเดอร์ออกกล่องอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยคุย
โอ้โห มึง มึงถ่ายกลับมีหลักฐานเลย
อันนี้คือบ้านคนปะ
ไปดูใกล้ๆไหมไอ้สัสอันนี้จะสามแล้ว
ร้านอื่นเจอเป็นเคาน์เตอร์
ไม่มันมันมัน
ร้านนี้เจอเป็นห้องน้ำ
มันขึ้นไปอีกปะไม่
ข้างล่างเลย
เดียว
เอาเหรอ
ข้างล่างเลย
แล้วแต่งร้าน
เขาย้ายเหรอ
ประตูแบบประตูบานใหญ่ๆอ่ะแล้วแบบ
ใช่ อันนี้คือเขากูเห็นในเห็นเห็นใน TikTok เลย
เขาทำสวยมากเว้ยข้างล่างอ่ะ อาลีเนี่ย
ให้ร้านไหนในห้องครัว
กูว่าใช่นะ
เฮ้ย
กูเปิดมาเจอห้องน้ำที่ปกติมาเปิดมาเจอห้องครัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
ไปเลยไปเลยไปเลย ข้างล่างเลยไปเลย
อ่า ไอ้บุ๊กนั่งมึงจะนั่งในหรือนอก นี่วันนี้อยากจะ หนึ่ง
ไอ้เหี้ย ใครเอาเหี้ยมาปิ้งเนี่ยสัตว์
เฮ้ยอร่อยเว้ย
แล้วกูว่าจะไปหาที่ติดอย่างเงี้ย
อ๋อที่คีบกูหายไปแล้ว
นี่
เฮ้ยโอ้ย
กูปิ้งให้กัน
เฮ้ยได้ขอบคุณมากน้องบัต
เห็นหมดปะ
เห็นเห็นไม่เห็นไม่เห็นพัตตาปะไม่เห็นพัตตาเห็นแค่ผม
เนี่ยพัตตา เห็นหมดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
เรื่องอะไรสักอย่าง
พัตตามันโกรธด้วยเพราะว่ามันปิ้งกันนั้นอยู่ดีๆแล้วกูเนื้อไปแตะ
มันไม่มีเนื้อ
เดี๋ยวไปลองเอาข้าวผัด
เฮ้ยมึงจอดให้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่างให้กูอ่ะกูยังไม่รู้มันทำอะไร
เคาน์เตอร์ไม่มีอะไรนอกจากข้าวผัดเลยนะไอ้สัตว์
แล้วอยู่ดีมันจะข้าวผัดให้กูนะ
ก็เป็นไปได้
ทำไมเฮ้ยทำไมถึงเป็นคนดีได้พี่นะ ทำให้มันน่ารังเกียจทำไมวะ
ต้องต้องมัดมัดจุกก่อนเพราะว่ามันเริ่มกลืนแล้ว ไม่วัด มัดจุกอย่างนี้ใช่ไหมสามทบ
โอ้โห
นี่ ไอ้สัตว์กูบอกแล้วกูตัดเป็น
แล้วมึงรู้เปล่าว่ามีไมค์ที่มึงตลอดเวลา
ไม่เอามันไปถ่ายที่บ้านเลยอะ
ผมไปถ่ายที่บ้านเลยไหม มึงเคยเห็นคอนเทนต์ว่านี่แบบฝรั่งจะแบบเห็นผมคนผมยาวๆแล้วผู้หญิงก็เข้าไปจีบอ่ะเปิดมาอย่างเงี้ย
หล่อเลย
หล่อเลย
มาหล่อเลย
ตาต้า
นี่
นี่
อยากได้ดังแน่เลยเหี้ยมันเนี่ย
นี่
ไอ้ที่กล้องเป็นจับไอ้ที่ กล้องจับคนพูดน้ำใจ
มึงมีหางเต่าวะพัตตา มีหางเต่าวะ
ผมจะมาขายหล่อ ขายเท่
ไม่ฟังพวกกูแล้ว
ใส่ผมปิดหูมาแล้ว
เออ
เออเขาเขินไงกล้องจับไว้ที่เขานานเกิน จับต่อดิ
นี่ผมจะมาขายหล่อ ขายเท่อะครับ
ค้างไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็หาอะไรเล่นเอง
คนขวัญตา ไม่เห็นหน้าด้วย
สวัสดีครับ เอฟ ซี
นี่ เอฟ ซี มีมีชื่อชื่อด้อมไหมชื่อด้อม
สุก
ขอกดชาเขียวก่อน
แบกช็อต นี้ก็จะเป็นเนื้อที่นำเข้าจาก
อเมริกา
อเมริกา
เห็นแมคโครอยู่
อเมริกา
เห็นป้ายเมื่อกี้แมคโคร
ก็เป็นอเมริกาครับมันลงที่แมคโคร
บินมาส่งสามพันหมื่นโลไอ้เหี้ย
คือ
มาเพื่อส่งแมคโครเนี่ย
คือแบบกับตันนี่คืออะไร
อันนี้โอ้โหเนื้อพันเบคอนครับเอ้ยเบคอนเออถูกแล้วครับเนื้อพันเบคอน
เจ้าชายแห่งปีศาจ
คนนี้นี่ครับคนนี้
เออนี่สด
แบกช็อต
คนนี้พูดตั้งนานไม่มีไมค์
กูพูดตั้งนานไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินได้ยินแต่แต่ได้ยินไม่ชัดไง
อ๋อ
แบดช็อต
แบดช็อต สวัสดีครับผมไมเมนเน่ กูอยากเล่นมานานแล้ว นี่ถ่ายแบบ cinematic อ่ะเคยเห็นปะ ตุ้ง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 
เดี๋ยวเขาดีอยู่ที่อะไรขนาดนั้น
วันหลังเขาจะปิดรอ
รอเราอยู่ตัวเดียว ไม่ไปสักที นี่ก็คุยคนนั้น
เรียบร้อยกินติดกล้อง
เออบอกกูขอโทษ
ที่ทำใจมีผู้เสียความรู้สึก
รอเล่น
กูไม่ต้องเสียงเจ็บ
แบดช็อต
Bad girl like you อันนี้ก็เป็นเนื้อวัว
อ้าวไม่ใช่หมู
อ้าวเออว่ะ ก็วันนี้มากินข้าวเพื่อนๆนะครับ
เราไปไหนก่อนเราก่อนหน้านี้ไปไหนก่อนหน้า
อันนี้ก็ไปตึกแดงครับ ก็หลายคนอาจจะคิดว่าตึกแดงนี่ไปซื้อเสื้อ เปล่าครับสิ่งที่ได้มา ไม่มีเสื้อสักงานเลยเฮีย กูต้องวางได้เมื่อไหร่วะ กูเริ่มเมื่อยแล้ว
แค่นั้นก็หาแล้วเว้ย
แต่ระวางที่เดิม แบดช็อตที่
ขับไม่รักกูแล้วมึง
เนี่ยนะคนนี่ไอ้เหี้ยสปอนเซอร์เข้าคนเดียว
มาต้าคนเดียว
โอ้ย
เท่าไหร่
ที่นี่ก็ถามเลย
มันพันเจ็ดห้าห้าหารสี่ให้หน่อยดิ
คนละสองร้อยห้าสิบคนละ
เฮียคิดยังไงวะชอบไปดูเธอเต้นหน้ารถ
ก็เครื่องคิดเลขยังไงวะ
เจอกันนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่ชั้นสองบ่อย อ๋อโอเคไป
โอ้ยคนล็อกอ๋อคนล็อกอ่ะ
ไปได้แล้ว กลับไปก็กัดฟันไว้ใครปวดก็อัดอันอันไว้หน่อย
คนชั้นหนึ่งก่อนไหม
ยัดเบาๆ
ค่อยๆช่วยเอาอะไรอ่ะเป็นเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
มันเหลืออีกนาทีหนึ่งก็เลย
นี่ค่อยๆใส่เข้าไปสิบุ๊ก
เดี๋ยวขอขอขอ
ไหนนะใส่ใส่ใส่เอ้าไม่ใส่อีกอ่ะ โอ้โหเฮียโกโจซูมน้ำสิวเห็นสิวเสี้ยนแล้วมั้งไอ้เฮีย
นี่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 
อีมาตะโลมานาซื้อเตลือ
มูลาพัดลม